จะพอจะถูกใจกับพวกสายซิ่งเขาแล้วครับพี่
มันไม่นุ่มไม่นั่นนะ
มันไม่นุ่มครับถ้าเป็นสตาร์สปอร์ตจะไม่นุ่มครับ
ใช่
แต่ก็ว่าถ้าแบบมันก็ไม่ได้แข็งเท่ากับซิลนะซิลแข็งกว่านี้
ใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าเกิดเป็นตัวนั้นน่าจะนุ่มกว่านี้นะ
นุ่มกว่านี้เยอะพี่นุ่มกว่านี้ระดับหนึ่งเลยแหละ
อืม
นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวสลับกันครับผม
เรียนดูตรงนู้นโอเค
นะครับ แล้วก็อันนี้ครับหน้าจอที่สะท้อนกับกระจกมันแจ้งอะไรบ้างครับแจ้งรถอยู่ทาง ท้ายขวาท้ายซ้ายมันแจ้งเตือนเลยเพราะฉะนั้น
อืม
เราระวังได้ง่ายขึ้นครับกับการใช้งาน
อืม
เวลารถมาใกล้เนี่ยเรดาร์มันจับได้มันแจ้งเตือนเราให้ระวังรถทางขวา
อืม อืม
ด้านหลังทางซ้ายด้านหลัง
อืม
นะครับแจ้งเตือนจากหน้าจอที่สะท้อนกระจกหรือว่าหน้าจอนี้ได้เลย
ได้
นะครับ
ลอง 120ดู
ลองเลยครับลองเลยครับลองเลยลองเลยลองเลย
120ดูบ้าง
ได้ครับผมขออนุญาตกันแล้วลองได้ครับเนี่ยมาตรงนี้ถนนมันโล่งครับ
หนึ่ง
ไป แล้วอันนี้พี่วิ่งข้ามสะพานไปเลยเนาะแล้วไปยูเทิร์นใต้สะพานที่สองย้อนกลับมา
โอเควิ่งขนาดนี้ก็ได้อยู่120
อ่า
จริงๆก็ใช้ขับประมาณนี้แหละ
อ่า ชีวิตจริงน่าจะ ได้ประมาณนี้ครับรถก็ติดแล้วแป๊บเดียว ออกต่างจังหวัดถึงจะได้มีโอกาสขับหน่อยหนึ่งครับ บีบเตือนออกนอกเลนพร้อมดึงกลับอันนี้เขาน่าจะเปิดไว้พี่ระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะตกใจ เปลี่ยนเลนแล้วเปิดไฟเลี้ยวด้วย
โอเค
เพราะเขาเปิดไว้อยู่เขาน่าจะเปิดไว้ โอเค ขึ้นสะพานนี้ไป เดี๋ยวพอลงสะพานชิดซ้าย
ได้ เบรกก็
อันนี้จะปรับได้อีกครับ เป็นพวงมาลัยก็ปรับได้อยู่นะครับ
อืม
จะอยู่ที่ ตั้งค่าฉุกเฉิน
พอเลยใช่ไหม
พี่เปิดไฟเลี้ยวมันขึ้นไฟเลี้ยวตรงนี้ด้วย
ไม่รู้
ใช่ครับเนี่ยครับอันนี้เป็นสปอร์ตหมดแล้วอันนี้สปอร์ตหมดแล้วแบบถ้าสบายก็เบากว่านี้ได้อันนี้สปอร์ตหมดแล้ว
ผ่านใต้นู้นนะ
ครับออกซ้ายไปแล้วไปยูเทิร์นใต้สะพานตรงย้อนกลับมา
เออมันก็ขับหนึบดีนะใช้ได้อยู่120 125ก็โอเคยังนั่นอยู่
ผมว่าก็นิ่งนะก็นิ่งก็นิ่งนิ่ง
นิ่งนิ่ง แต่แข็งนิดก็ถ้าเกิดเป็นตัวมันจะนิ่มกว่าใช่ไหมนุ่มกว่าก็น่า
จะนุ่มหน่อยใช่นุ่มเลยนุ่มเลยพี่ ผมถึงบอกว่าตัวผมเองอ่ะเหมือนพี่แหละผมไม่ชอบเลย performance ตั้งแต่ซิลแล้ว
มันแรงเวอร์
แรงก็ แรงเกินไป
มัน แรงเกินไปพูดถึงอะ
แล้วก็ช่วงล่างก็พอมันแรงปุ๊บมันก็ต้องแข็ง พอแข็งก็รู้สึกว่ามัน
เนี่ยพอตรงนี้เป็นไง <laughs> รูปทรง
อ่า ใช่
อืม
เอาตรงไปครับออกตรงนู้นเลยระวังรถซ้ายนิดนึงนะ
สรุปไม่ได้แล้วโอเคแล้ว
ใช่ครับโชว์รูมได้เลย
อืมใช้ได้
ใช่ครับลองดูครับอันนี้แค่ eco นะพี่บอกก่อนนะ <laughs> eco
เอาอีโก้พอ ไม่ต้องเอาแรงอีโก้พอละ
อันนั้นเนี่ยผมว่า eco ก็น่าจะระดับหนึ่งแต่ถ้าอยากได้เนี่ยก็อาจจะต้องเป็น normal ปกติเป็น standard
เออโอเคนะ ใส่ต้องซื้อตัวตั้นไป test เองแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> ผมว่า smooth ใช่ไหม
เออ
เพราะว่าถ้าวัดจาก seal แล้วอะตัว Premium คือ feeling โอเคสุดการขับอัตราเร่งความเร็วต่างๆวางกลวยนะ
เออโอเคอยู่นะ
อ่า นะครับ
นี่ก็ไม่เท่าไหร่นะได้อยู่นะ
อ่า
ไม่นั่น